โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนถ่ายรูปนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบว่าถ่ายยังไงมันก็ไม่สวยใช่ไหมพอดูคลิปนี้น่าจะได้อะไรหลายอย่างเลย ก็อย่างแรกนะ ถ่ายรูปอะมันอยู่ที่ setting นะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ก็ที่ผมปรับเป็นอย่างนี้เลยนะ มันเกี่ยวด้วยนะ มันอยู่ที่ setting ด้วยนะ เนี่ยปรับประมาณเนี้ยผมอะปรับสุดสุดทุกอย่างอะแต่ถ้าแบบปรับสุดทุกอย่างใช่ไหมแล้วไม่ลง mod มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ mod ที่ผมใช้ก็มี Remake QV แค่นี้ แล้วก็ ENB แล้วก็ Reshade แค่นี้เลยน่ะอันนี้ Reshade น่ะพอปิด Reshade พอเปิดเห็นป่ะมันต่างกันเว้ยอันเนี้ย ENB มันก็ส่งผลนะดูนะ อันเนี้ยไม่มี ENB อันเนี้ยมีน่ะเห็นปะมันหน้ามันชัดขึ้นอ่ะ ก็นั่นแหละแล้วผมลองถ่ายให้ดูสักรูปแล้วกัน เอาตรงนี้เลยกัน อย่างแรกก็เสกรถเลย กดอันนี้นะ F8 ทีนึง แล้วก็ Backspace แล้วก็ F9 ถ้าสมมติกด F9 ไม่ขึ้นก็ให้ทำอย่างนี้นะ มันจะขึ้นให้ ให้เรากด F นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมกด Enter แล้วก็มาที่แวนอันล่าง แล้วก็หารถเราเลย ผมก็จะเอาเป็นรถนี้นะ พวกรถเนี้ยเป็นรถ mod นะ ไม่ใช่รถตัวเกม เอาเป็น R35 ดีกว่า วิธีเปลี่ยนสีรถก็อย่างนี้เลยนะ คลิกขวาที่รถ เมนู แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Paint นี่ แล้วก็กด Enter แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า U อะไรวะ Utility อ่ะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ปรับ back นี่สีรถมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะน่ะ ENB มันช่วยมากเลยนะ ดูดิ แต่ว่า ENB อ่ะ อันนี้เป็นที่ผมปรับเองนะ ถ้าเป็น ENB ของ QV มันอาจจะไม่ได้แบบนี้นะ อันนี้ผมปรับเอง ก็อย่างที่บอกในร้านผมก็มีขายอยู่ น่ะ ดูเอามันช่วยไม่ช่วยอ่ะ เห็นปะรถมันเงาขึ้นตึกอะไร ถนนพื้นอะไรเงี้ย ก็วิธีเปิดไฟรถก็คลิกขวาที่รถ เมนู Engine แล้วก็เลือกขึ้นไปหาคำว่า Light เปิดแค่นี้ นี่แค่นี้เลย นี่แค่นี้เลย แล้วเราก็แป๊บนึงนะ ผมขอเอาถนนออกก่อน นี่พอได้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เก็บ 9 ลากตัวไว้หลังรถ คลิกขวา เลือกคำว่า Page Animation Favorite ท่าพวกนี้ก็เป็นท่า custom นะ ในตัวเกมไม่มีขาย เอ้ย ในตัวเกมไม่มี ผมหาท่าแป๊บ เนี่ยผมจะเอาเป็นท่านี้นะ ก็พอเราจัดอะไรเสร็จปุ๊บ เราเลื่อนตัวอะไรให้เรียบร้อย กดคลิกขวาที่ตัวแล้วก็เลื่อนลงมาคำว่า frozen เนี่ยมันจะเป็นแข็งตัวตัวมันจะไม่ขยับ พออะไรได้อย่างนี้ใช่ไหม เสกไฟเลย F8 Spawn Entity into World Enter Object Enter แล้วก็ search เลย แป๊บนึง นี่เป็นอันนี้นะ Pop Wall Light 02A เนี่ยชื่อก็ดูในกรอบสีขาวอะ แล้วเราก็ตั้งไป3มุมเนาะ แบบนี้ นี่นะพอเราจัดไฟเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมคลิกขวาที่ไฟ แล้วก็ manual แล้วก็ปรับอันนี้เป็น 1.000 นะแบบผมอะ แล้วก็ มาที่ Z แล้วก็เลื่อนไปทางขวาทีนึง นี่ให้มันขึ้นมาทีเดียวเงี้ย ทำแบบนี้ทุกวันเลยเนาะ นี่แล้วก็ backspace รัวๆ แล้วก็ F8 weather ปรับเป็น foggy เวลาปรับเป็น2ทุ่ม ดูนะ ปึ๊บ เห็นปะ แป๊บนึงนะผมขอปรับไฟรถก่อน โอเค ปรับเรียบร้อย ถ้าเรารู้สึกว่ามันมืดไปใช่ไหม แล้วก็ เพิ่มไฟไป วิธีเพิ่มไฟนะ เอาเมาส์เนี่ยเลื่อนตัวบวกเนี่ยมาไว้ที่ไฟแล้วก็กดตัว C ปึ๊บ เห็นไหมมันจะสว่างขึ้น นี่แบบนี้เห็นปะ ผมว่าแบบนี้มันก็สวยแล้วนะ เนี่ยแค่นี้ได้ละ เนี่ยแค่นี้ได้ละ พอเราได้ปุ๊บใช่ไหมกด แป๊บนึงปรับมุมมองอะไรให้เรียบร้อยให้เป็นมุมมองนี้นะ แล้วก็ F1 เลย แล้วก็ F1 เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็ F9 แล้วก็กด F แล้วก็มา manage entity database enter แล้วก็อันที่2นี่พอจะทำอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็เข้า Rockstar Editor ได้เลย แต่ผมจะไปถ่ายให้ดูอีกรูปนึงนะ ขอเปลี่ยนที่มั่ง เอาเป็นตรงไหนดีวะ ผมจะถ่ายตรงนี้นะ นี่ตรงนี้สวย นี่ตรงนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย เสกรถเหมือนเดิมเลยอะ รอบนี้เปลี่ยนรถดีกว่า สีแล้วก็เหมือนเดิมเลยอะมันเหมือนกันทุกคัน สวยปะวะ เฮ้ยได้อยู่ แล้วก็จัดรถอะไรไปนะ ปึ๊บ Option Animation Favorite เหมือนเดิมเลย นี่ รอดูนะ Weather ปรับเป็น Foggy Time ปรับเป็น2ทุ่ม แล้วเราก็เสกไฟเหมือนเดิมเลย ที่ผมกดเร็วๆเพราะว่าผมถ่ายรูปมาจะได้เป็นจะปีแล้วนะปี2ปีแล้ว ผมเลยดูแบบชินกับปุ่มอะไรเงี้ย แล้วทำบ่อยๆแล้วมันก็ชิน เนี่ยทำแบบอันแรกเลย เห็นปะ เนี่ย แป๊บนึง ที่มันมืดอย่างเงี้ยเพราะว่าผมลืม ปรับไฟรถ หน้าเนี้ยก็สวยแล้ว เป็นไง โอเคพอเราได้อย่างงี้ปุ๊บเรา F1 เลย นี่ F1 เรียบร้อยปุ๊บแล้วเราก็ เหมือนเดิม manage remove เราต้องลบทุกครั้งก่อนเข้าแล้วเข้าตา editor นะ ไม่งั้นตัวมันอาจจะบั๊กอ่ะ ที่เห็นตัวซ้อนๆกันก็เพราะเหตุผลนี้แหละ เวลาถ่ายเสร็จแล้วไม่ลบกันอ่ะมันก็จะเป็นแบบตัวซ้อนอย่างเงี้ยแหละ ผมขอคิดก่อนนะว่าจะถ่ายตรงไหนอีก เอาตรงนี้นะ เหมือนเดิม F8 ตัว F เสกรถเหมือนเดิมเลยอะ นี่ เป็นไงวะ เออเฟี้ยว นี่ คลิกขวาที่รถเอ้ยคลิกขวาที่ตัวใส่ท่าเหมือนเดิมเลย ผมขอจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแบบ อย่างนี้นะ โอเคแล้วก็ backspace แล้วก็ F enter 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 หาคำว่า prop ไว้เลยเหมือนเดิมเลย วิธีเซฟไฟล์เซฟพวก prop อะให้มันไปอยู่ใน favorite ก็วิธีนะคลิกขวา แล้วก็เลือกมาอันที่2เอ้ยอันแรกดิ model is a favorite อันเนี้ยแล้วก็กดติ๊กไป มันก็จะเซฟไปอยู่ใน favorite แล้วเราก็ยกไฟล์ขึ้นเหมือนเดิมเลยทีเดียว ปึ๊บ นี่แบบนี้ weather เอ้ยปรับเวลา นี่อย่างนี้นะ นี่แค่นี้นะ แล้วก็ F1 เลย แค่นี้ วิธีทำให้มันมีละอองน้ำก็นี่นะ F5 weather ปรับไอเนี้ยเห็นปะ เลนอะ นี่แล้วก็เปิด ENB แค่นี้มันก็มีละอองน้ำแล้วดูนะ ยิ่งเยอะจะยิ่งละอองน้ำจะยิ่งเยอะนะ ผมว่าเยอะๆมันไม่สวยนะ นี่ว่าประมาณนี้กำลังดี ก็ QV ที่มันจะมีละอองน้ำก็เป็นแค่เดือน 12 เท่านั้นนะ QV เดือนอื่นจะไม่มี ผมใช้แต่เดือน 12 นะเดือน 8 ไม่ได้ใช้เลย นี่นะแล้วก็เข้าไปรูปที่เราถ่ายไว้ ผมสอนไม่ค่อยละเอียดนะ เพราะว่าคลิปสอนละเอียดละเอียดมันจะอยู่แบบข้างบนข้างไอ้ข้างล่างข้างล่างอะ เพราะพวกแบบสอนละเอียดเนี้ยผมสอนไว้ไปหมดแล้วอะ ลองไปย้อนดูกันได้นะ มันก็จะได้ประมาณนี้ เราก็เล่นคลิปไปนะ ไม่จำเป็นต้องแบบฉากแรกแล้วเอาเลยอะ เล่นคลิปไปให้จนกว่ามันจะสวยอะไรเงี้ย นี่นะพอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมก็ Alternate Enter เลย โอเค พอได้แล้วก็ F12 เลย แต่ถ้า Steam อะ Steam F12 Epic ผมไม่รู้อะ สำหรับคนมี2จอนะ ถ้าคนมีจอเดียวก็ Windows กับ Print Screen ไปเลย นี่นะมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ กด H Alternate Enter เหมือนเดิม อย่าลืมปรับอันนี้กันนะ ไม่งั้นข้างหลังมันจะเบลอ ผมว่ามันไม่สวย ผมขอปรับไฟรถแป๊บ แล้วก็ Alternate Enter เลย Windows ออกเกม Steam เหมือนเดิมเลย กดหยุด แล้วก็เข้า Lightroom Classic นี่นะ ENB ก็ ตัวนี้เลยนะ ราคาก็ 100 บาท เนี่ย ENB ซื้อไปมันก็ได้ภาพแบบผมเลยนะ รับประกันเลย ถ้า ลงรีเมคกับ QV อ่ะ ภาพจะได้เหมือนผม ผมรับประกันเลย Reshade ด้วยนะ ENB มันต้องใช้คู่กับ Reshade Reshade V2 อันเนี้ย ถ้าซื้อ2อย่างนี้ไปผมรับประกันภาพเหมือนผมแน่นอน ไอ Reshade อันเนี้ยคือมันจะได้ทั้ง preset ด้วยนะ แบบที่ผมบอกทุกคลิปเลย แล้วก็มีฉาก self เนี่ย มีให้ซื้อเยอะเลย มีให้เลือกใช้อ่ะเยอะเลย แล้วก็ MB Code ไม่มีไฟล์พัง 150 บาท ซื้อผ้าเต็มสล็อตเลย เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย แบบลงอะไรก็ได้ไม่มีพังอ่ะ แล้วก็ setting QV อันนี้ก็สำคัญนะ เนี่ยเห็นปะ พวกเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันเสริมพวกเนี้ย ที่ผมบอกต้นคลิปไอ้ที่ผมบอกว่าอะไรอะละอองน้ำก็อันเนี้ยแหละ เนี่ย ก็อยู่100 บาท แล้วก็ Reshade ก็ตามนี้เลยสำหรับอันนี้แนวเก่าที่ผมถ่ายนะ ถ้าใครชอบก็มาซื้อ Reshade อันนี้ไปใช้ถ่ายได้ แล้วก็ Reshade เนี่ยก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็น street นะ อันนี้ street V2 ที่ผมใช้ถ่ายล่าสุดเวลาถ่าย street อะ แล้วก็มีท่า พวกเนี้ยเราลองมาเลือกดูกันได้อะ แล้วก็สอนถ่ายรูปนะ อันนี้เรียนถ่ายรูป ก็ของที่จะได้ตามนี้เลยกด stop แล้วอ่านกันนะ นี่ได้ประมาณนี้ 600 บาทเอง แล้วก็รับลง mod 400 ถ้ามาลงตอนนี้ผมจะลงให้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งเคลียร์คิวไปหมด อันนี้ก็เป็นผลงานนักเรียนนะ ที่เขามาเรียนอะ เนี่ยภาพมันผมเลยเห็นปะ นี่ด้วย อันนี้ผมสอนตัวต่อตัวนะแบบไม่ใช่คลิปสอนนะ สอนแบบว่าตัวต่อตัวแบบลงดิสแชร์จอสอนอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสเนี่ยไว้นะเผื่อใครสนใจ นี่ไอ ReShade V2 อ่ะไอตัวเนี้ย แป๊บนึงนะ ReShade สูตร V2 นี่ไอตัวนี้ อันนี้คือก่อนแต่ง preset นะอันนี้คือหลัง preset เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือ ใส่ preset อันนี้ก่อนอันนี้หลังเห็นไหมมันต่างกันมากเลย แล้วเราก็ปรับ ตัดขอบอันนี้ก็น่าจะเป็นกันอยู่แล้วเนาะ เนี่ยแค่นี้สวยละ นี่นะวิธีแบบลงดิสใช่ไหมอยากให้ภาพชัดอะเลื่อนลงมาหาคำว่า File Setting Image Format อะ กดเป็น PNG นะอันนี้คือลงดิสภาพมันก็จะชัดเลย ส่วน watermark อันนี้ก็เป็นลายน้ำนะไม่ต้องไปจัดใน Photoshop เราติ๊กอันนี้ปุ๊บแล้วก็ Export มันก็จะเป็นลายน้ำให้เรา แต่เราต้องไปตั้งค่าก่อนนะ แล้วก็ รูปที่2ผมว่ารูปนี้มันมืดเดี๋ยวผมแต่งให้ดู นี่ ถ้ามันรู้สึกมันมืดนะปรับ Shadow ขึ้น ผมขอดูอีกจอแบบ จอไอที่ผมใช้อยู่มันสีเพี้ยนนะแต่ว่ามันลื่นกว่า ผมก็เลยเอาจอนี้เป็นจอหลักแล้วก็กดไฟล์ Export Export ไปกด Library แล้วก็คลิกเข้าไปที่รูปนี้ Develop เหมือนเดิมเลย เห็นไหมเวลาผมถ่ายงานสุดผมจะใช้แต่ IV2 นะ Time สุด V2 อะ แล้วก็ปรับ Shadow ขึ้น เนี่ยแค่นี้ได้แล้ว นี่แล้วก็ Export เลย ปึ๊บเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว นี่อันนี้เป็นไง ผมว่าแค่นี้มันก็สวยแล้วนะเนี่ย ตั้งโปรก็เฟี้ยวละ ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะเดี๋ยว อยากให้สอนอะไรอีกก็มาคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมมาสอนให้ ก็โอเคครับ